มันขึ้นได้สวยมากอะ่ะ มันไม่น่าเชื่อว่ามันเป็นดอกหญ้าเป็นวัชพืชนะคะ ละมุนมากเลยค่ะ มีทั้งสีขาวสีเหลืองในดอกเดียวกัน เกสรเหมือนแบบเนาะมันดูไปดูมาก็เหมือนแมวกำลังยิ้มอยู่ <laughs> นะ เนี่ยมันก็ขึ้นแบบตะมุตะมิขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือเป็นสนามหญ้านะคะ ลองไปค้นหาดูแต่ดารู้สึกว่าดาไป search ดู เอ๊ะมันมันสวยอะน่ารักอะชื่อมันก็น่ารักดอกหน้าแมว เนี่ยค่ะ ความตะมุตะมินะคะ ความน่ารักนะคะ ความสดใสของธรรมชาติ มาให้ดู นี่ค่ะ สีนี้ก็ มันขึ้นได้สวยมากอะ มันไม่น่าเชื่อว่ามันเป็นดอกหญ้าเป็นวัชพืชนะคะ มากเลยค่ะ มันดีต่อใจมากเลย มันฮีลใจมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิ ทุกคน อันนี้คือไม่ได้ปลูกนะ มันคือความสวยจากธรรมชาติโดยแท้ มีทั้งสีม่วง สีขาว แล้วก็ตรงกลางก็จะมีสีเหลืองๆนะคะ ตรงเกสรนะ นี่ อันนี้เป็นสีเหลือง ทั้งดอก ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูดอกไม้ค่ะ เป็นดอกหญ้า ไม่ได้ปลูก แล้วก็ไม่ได้รดน้ำ มันขึ้นเองตามธรรมชาติ เรามาดูกันค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นสีขาว ออกสีม่วง อันนี้จะเป็นสีส้ม นะคะนี่ แล้วมาค่ะ นี่ก็ว่าด้วยเรื่องดอกหญ้าดอกไม้จากธรรมชาตินะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ เอ๊ะมันมันสวยอะน่ารักอะชื่อมันก็น่ารักดอกหน้าแมว เนี่ยค่ะ ความตะมุตะมินะคะ ความน่ารักนะคะ ความสดใสของธรรมชาติ มาให้ดู นี่ค่ะ สีนี้ก็ เอ๊ะมันมันสวยอะน่ารักอะชื่อมันก็น่ารักดอกหน้าแมว เนี่ยค่ะ ความตะมุตะมินะคะ ความน่ารักนะคะ ความสดใสของธรรมชาติ มาให้ดู นี่ค่ะ สีนี้ก็ มันขึ้นได้สวยมากอะ มันไม่น่าเชื่อว่ามันเป็นดอกหญ้าเป็นวัชพืชนะคะ มากค่ะ นี่ก็ว่าด้วยเรื่องดอกหญ้าดอกไม้จากธรรมชาตินะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูดอกไม้ค่ะ เป็นดอกหญ้า ไม่ได้ปลูก แล้วก็ไม่ได้รดน้ำ มันขึ้นเองตามธรรมชาติ เรามาดูกันค่ะ ละมุนมากเลยค่ะ มีทั้งสีขาว สีเหลือง ในดอกเดียวกัน เกสรเหมือนแบบเนาะ มันดูไปดูมาก็เหมือนแมวกำลังยิ้มอยู่ <laughs> นะ เนี่ย มีทั้งสีม่วง สีขาว แล้วก็ตรงกลางก็จะมีสีเหลืองๆนะคะ ตรงเกสรนะ นี่ อันนี้เป็นสีเหลือง ทั้งดอก มันขึ้นอยู่ทางตรงบันไดระเบียงหลังบ้านนะคะ ซึ่งคุณสาก็เวลาตัดหญ้าเขาก็จะเว้นไว้นะคะ เพราะว่าเห็นว่าเราชอบนะคะ แล้วเนี่ยมันขึ้นแบบทุกสีเลย เนี่ย สวยมากๆเลย ดูสิ ดอกนี้มีทั้งสีขาวสีม่วง มันช่างขึ้นแล้วก็แบบให้เห็นแล้วมีความสุขอะเวลาเห็นแล้วมันสดชื่นเนี่ย มันขึ้นอยู่ทางตรงบันไดระเบียงหลังบ้านนะคะ ซึ่งคุณสาก็เวลาตัดหญ้าเขาก็จะเว้นไว้นะคะ เพราะว่าเห็นว่าเราชอบนะคะ แล้วเนี่ยมันขึ้นแบบทุกสีเลย เนี่ย มันก็ขึ้นแบบตะมุตะมิขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือเป็นสนามหญ้านะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูดอกไม้ค่ะ เป็นดอกหญ้าไม่ได้ปลูก แล้วก็ไม่ได้รดน้ำ มันขึ้นเองตามธรรมชาติเรามาดูกันค่ะ เนี่ย มันขึ้นอยู่ทางตรงบันไดระเบียงหลังบ้านนะคะ ซึ่งคุณสาก็เวลาตัดหญ้าเขาก็จะเว้นไว้นะคะ เพราะว่าเห็นว่าเราชอบนะคะ แล้วเนี่ยมันขึ้นแบบทุกสีเลย เนี่ย มันก็ขึ้นแบบตะมุตะมิขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือเป็นสนามหญ้านะคะ แต่เราดูรู้สึกว่ามันเหมือนหน้าลิง <laughs> สวยละมุนมากเลยค่ะ มีทั้งสีขาวสีเหลืองในดอกเดียวกัน แล้วเกสรเหมือนแบบเนาะมันดูไปดูมาก็เหมือนแมวกำลังยิ้มอยู่ <laughs> นะ เนี่ย มันขึ้นได้สวยมากอะ่ะ มันไม่น่าเชื่อว่ามันเป็นดอกหญ้าเป็นวัชพืชนะคะ แต่เราดูรู้สึกว่ามันเหมือนหน้าลิง <laughs> สวยมากเลยค่ะ มันดีต่อใจมากเลย มันฮีลใจมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิ ทุกคน อันนี้คือไม่ได้ปลูกนะ มันคือความสวยจากธรรมชาติโดยแท้ ลองไปค้นหาดูแต่ดารู้สึกว่าดาไป search ดู ดอกหญ้า สวยมากเลย นี่ค่ะมาทางนี้มาทางนี้ก็จะมี มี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 อยู่นะคะ นี่แหละค่ะว่าด้วยเรื่องดอกหน้าแมว มากเลยค่ะ มันดีต่อใจมากเลย มันฮีลใจมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิ ทุกคน อันนี้คือไม่ได้ปลูกนะ มันคือความสวยจากธรรมชาติโดยแท้ ส่วนอันนี้จะเป็นสีขาว ออกสีม่วง อันนี้จะเป็นสีส้ม นะคะนี่ แล้วมาค่ะ นี่ก็ว่าด้วยเรื่องดอกหญ้าดอกไม้จากธรรมชาตินะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ มันขึ้นได้สวยมากอะ่ะ มันไม่น่าเชื่อว่ามันเป็นดอกหญ้าเป็นวัชพืชนะคะ มีทั้งสีม่วง สีขาว แล้วก็ตรงกลางก็จะมีสีเหลืองๆนะคะ ตรงเกสรนะ นี่ อันนี้เป็นสีเหลือง ทั้งดอก สวยมากๆเลย ดูสิ ดอกนี้มีทั้งสีขาว สีม่วง มันช่างขึ้นแล้วก็แบบให้เห็นแล้วมีความสุขอะเวลาเห็นแล้วมันสดชื่นละมุนมากเลยค่ะ มีทั้งสีขาว สีเหลือง ในดอกเดียวกัน แล้วเกสรเหมือนแบบเนาะ มันดูไปดูมาก็เหมือนแมวกำลังยิ้มอยู่ <laughs> นะ เนี่ยมันชื่อภาษาไทยว่าชื่อดอกหน้าแมวนะคะ ดอกหน้าแมวเนี่ย มันเหมือนแมวไหม <laughs> มันอาจจะเหมือนแมวตรงนี้ที่มันมีก็เรียกอะไร บางทีมันก็เหมือนหน้าลิงเหมือนกันนะ <laughs> มีทั้งสีม่วงสีขาว แล้วก็ตรงกลางก็จะมีสีเหลืองๆนะคะ ตรงเกสรนะ นี่ อันนี้เป็นสีเหลือง ทั้งดอก เอ๊ะมันมันสวยอะน่ารักอะชื่อมันก็น่ารักดอกหน้าแมว เนี่ยค่ะ ความตะมุตะมินะคะ ความน่ารักนะคะ ความสดใสของธรรมชาติ มาให้ดู นี่ค่ะ สีนี้ก็ นี่ อยากรู้ใช่ไหมคะว่ามันชื่อดอกอะไร นี่ มันมีหลายสีมากเลยนะคะ นี่สีนี้ ดอกนี้ ช่อนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นสีขาว ออกสีม่วง อันนี้จะเป็นสีส้ม นะคะนี่ แล้ว ลองไปค้นหาดูแต่ดารู้สึกว่าดาไป search ดู นี่ อยากรู้ใช่ไหมคะว่ามันชื่อดอกอะไร นี่ มันมีหลายสีมากเลยนะคะ นี่สีนี้ ดอกนี้ ช่อนี้ มันก็ขึ้นแบบตะมุตะมิขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือเป็นสนามหญ้านะคะ เนี่ย มันขึ้นอยู่ทางตรงบันไดระเบียงหลังบ้านนะคะ ซึ่งคุณสาก็เวลาตัดหญ้าเขาก็จะเว้นไว้นะคะ เพราะว่าเห็นว่าเราชอบนะคะ แล้วนี่มันขึ้นแบบทุกสีเลย เนี่ย มันก็ขึ้นแบบตะมุตะมิขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือเป็นสนามหญ้านะคะ ปูมันชื่อภาษาไทยว่าชื่อดอกหน้าแมวนะคะ ดอกหน้าแมวเนี่ย มันเหมือนแมวไหม <laughs> มันอาจจะเหมือนแมวตรงนี้ที่มันมีก็เรียกอะไร บางทีมันก็เหมือนหน้าลิงเหมือนกันนะ <laughs> เอ๊ะมันมันสวยอะน่ารักอะชื่อมันก็น่ารักดอกหน้าแมว เนี่ยค่ะ ความตะมุตะมินะคะ ความน่ารักนะคะ ความสดใสของธรรมชาติ มาให้ดู นี่ค่ะ สีนี้ก็มันก็ขึ้นแบบตะมุตะมิขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือเป็นสนามหญ้านะคะ ละมุนมากเลยค่ะ มีทั้งสีขาวสีเหลืองในดอกเดียวกัน เกสรเหมือนแบบเนาะมันดูไปดูมาก็เหมือนแมวกำลังยิ้มอยู่ <laughs> นะ นี่ค่ะ ลองไปค้นหาดูแต่ดารู้สึกว่าดาไป search ดู ดอกหญ้า สวยมากเลยนี่ค่ะมาทางนี้มาทางนี้ก็จะมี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 อยู่นะคะ นี่แหละค่ะว่าด้วยเรื่องดอกหน้าแมวมากเลยค่ะ มันดีต่อใจมากเลยมันฮีลใจมากเลยค่ะเพื่อนๆดูสิ ทุกคน อันนี้คือไม่ได้ปลูกนะ มันคือความสวยจากธรรมชาติโดยแท้เนี่ย มันขึ้นอยู่ทางตรงบันไดระเบียงหลังบ้านนะคะ ซึ่งคุณสาก็เวลาตัดหญ้าเขาก็จะเว้นไว้นะคะ เพราะว่าเห็นว่าเราชอบนะคะ แล้วนี่มันขึ้นแบบทุกสีเลย เนี่ย แต่เราดูรู้สึกว่ามันเหมือนหน้าลิง <laughs> สวยนี่ อยากรู้ใช่ไหมคะว่ามันชื่อดอกอะไร นี่ มันมีหลายสีมากเลยนะคะ นี่สีนี้ ดอกนี้ ช่อนี้มันชื่อภาษาไทยว่าชื่อดอกหน้าแมวนะคะ ดอกหน้าแมวเนี่ย มันเหมือนแมวไหม <laughs> มันอาจจะเหมือนแมวตรงนี้ที่มันมีก็เรียกอะไร บางทีมันก็เหมือนหน้าลิงเหมือนกันนะ <laughs> ปูมันชื่อภาษาไทยว่าชื่อดอกหน้าแมวนะคะ ดอกหน้าแมวเนี่ย มันเหมือนแมวไหม <laughs> มันอาจจะเหมือนแมวตรงนี้ที่มันมีก็เรียกอะไร บางทีมันก็เหมือนหน้าลิงเหมือนกันนะ <laughs> เนี่ย มันขึ้นอยู่ทางตรงบันไดระเบียงหลังบ้านนะคะ ซึ่งคุณสาก็เวลาตัดหญ้าเขาก็จะเว้นไว้นะคะ เพราะว่าเห็นว่าเราชอบนะคะ แล้วนี่มันขึ้นแบบทุกสีเลย เนี่ย มันขึ้นได้สวยมากอะ่ะ มันไม่น่าเชื่อว่ามันเป็นดอกหญ้าเป็นวัชพืชนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาดูดอกไม้ค่ะ เป็นดอกหญ้าไม่ได้ปลูก แล้วก็ไม่ได้รดน้ำ มันขึ้นเองตามธรรมชาติเรามาดูกันค่ะ นี่ อยากรู้ใช่ไหมคะว่ามันชื่อดอกอะไร นี่ มันมีหลายสีมากเลยนะคะ นี่สีนี้ ดอกนี้ ช่อนี้มีสวยมากๆเลย ดูสิ ดอกนี้มีทั้งสีขาว สีม่วง มันช่างขึ้นแล้วก็แบบให้เห็นแล้วมีความสุขอะเวลาเห็นแล้วมันสดชื่นเนี่ย มันขึ้นอยู่ทางตรงบันไดระเบียงหลังบ้านนะคะ ซึ่งคุณสาก็เวลาตัดหญ้าเขาก็จะเว้นไว้นะคะ เพราะว่าเห็นว่าเราชอบนะคะ แล้วเนี่ยมันขึ้นแบบทุกสีเลย เนี่ย มันขึ้นได้สวยมากอะ มันไม่น่าเชื่อ